ผมปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งในจังหวัดกำแพงเพชรดังนั้นตำแหน่งก็คือสิ่งที่มันมาจากประชาชนก็คือเงินเดือนของประชาชนที่ทุกคนมักจะพูดอยู่เสมอดังนั้นถ้าผมไม่สามารถรักษาความลับคุณได้มันก็คือผมก็ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ก็เอาง่ายๆนะครับประเด็นเรื่องนี้มันก็จะมีสองมุมมองนะครับสำหรับในในสังคมนะครับทั้งมุมมองว่าบัตรมันสามารถที่จะเข้าไปถึงตัวบุคคลรับรู้ถึงข้อมูลส่วนตัวรับรู้ถึง ผลของการที่เขากากบาทไปเนี่ยโดย track จากตัวบาร์โค้ดนะครับจากโพสต์ดังกล่าวไม่ได้ต้องการที่จะไปอะไรนอกจากว่าสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่า ในท้ายที่สุดบัตรทุกคนก็จะเป็นความลับนะครับมันไม่มีทางที่จะออกมาเพ่นพ่านหรือว่าให้ใครดำเนินการได้นะครับซึ่งมันก็จะมีฝั่งโต้แย้งที่จะบอกว่าก็เนี่ยมันจะมั่นใจได้ยังไงเมื่อบัตรมันสามารถ track ได้ให้มั่นใจครับเพราะความลับดังกล่าวมันเป็นความลับที่ชอบด้วยกฎหมายโดยที่มีข้อกฎหมายรองรับว่ามันปิดผนึกเอาไว้ด้วยวิธีการต่างๆนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะสร้างความมั่นใจนะครับอย่างน้อยก็ในจังหวัดที่ผมดูแลคือจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับไม่ใช่ว่า มีโอกาสหรือว่าอะไรผมยืนยันว่ามันไม่สามารถทำได้ที่จะล่วงรู้ในข้อมูลดังกล่าวก็แฟร์ๆเนาะผมมองว่าเมื่อผมปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งในจังหวัดกำแพงเพชรดังนั้นตำแหน่งก็คือสิ่งที่มันมาจากประชาชนก็คือเงินเดือนของประชาชนที่ทุกคนมักจะพูดอยู่เสมอดังนั้นถ้าผมไม่สามารถรักษาความลับคุณได้มันก็คือผมก็ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ครั้งนี้ของสองหน่วยที่มีการสั่งให้นับคะแนนใหม่นะครับของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีของตำบลเทพนครกับนิคมทุ่งโพทะเลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำนวนบัตรกับผู้มาใช้สิทธิ์ตรง นะครับตรงกันก็คืออ่ะผมสมมุติแล้วกันเนาะผมจำตัวเลขไม่ได้ ผู้มาใช้สิทธิ์หนึ่งร้อยบัตรที่จ่ายไปหนึ่งร้อยแต่พอคะแนนนับออกมาก็คือ บัตรแบบแบ่งเขตมีคะแนนหนึ่งร้อยเต็มแต่ว่าบัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยมีเก้าสิบแปด นะครับซึ่งผมก็ได้มีการเชิญกปนที่ทำงานนะครับมา ให้ถ้อยคำสอบถามดูว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งทั้งสองหน่วยเนี่ยก็จะบอกว่ามันมันล้าแล้วก็คือมันก็มีรอยที่เขียนอยู่บน ห้าทับสิบเอ็ดนะครับเพียงแต่ว่าเขาลืมที่ขีดกันจนเลขมันเหมือนไม่รู้ว่าเลขอะไรแล้วเขาก็ลืมนำมากรอกในห้าทับสิบแปดดังนั้นก็เพื่อความโปร่งใสนะครับ สองคะแนนก็มีค่าเพราะมันเป็นคะแนนของประชาชนตามกระบวนการทางกฎหมายมันกำหนดไว้ชัดครับตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หากกกตพบว่ามีการไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือการนับคะแนนไม่ถูกต้องก็กกตอาจสั่งให้นับคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นๆอันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่าทุกอย่างขอให้ทุกคนเข้าตามกระบวนการนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องเราเราไม่ใช่ต่อสู้กันอยู่บนโลกของออนไลน์นะครับในโลกเมตาเวิร์สที่มองกันไปคิดกันไปเองทุกช่องทางมันมีเส้นทางของมันที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนตามกฎหมาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ